สวัสดีครับ FC ทุกท่านตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ก็มาเดินเรื่องให้ลูกค้าผมท่านหนึ่งครับ วันนี้ก็มาที่นี่ กรณีนี้จะบอกไว้ก่อนว่าที่ผมมาที่นี่เนี่ยคือเขาจ้างผมมานะ แล้วก็เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง รุนร้วนเพราะว่าอะไรเขามีสามีเป็นคนประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็สามีเนี่ยไม่สบาย ผมก็เลยบอกน้องเขาว่า เอางี้ไหม เรามาทำสัญญากันไหมสามีกับภรรยาว่าเกี่ยวกับเขามีโรงแรมเขามีอพาร์ตเมนต์เขามีที่ดินที่ให้เช่ามีหลาย ๆ อย่างคนรวยแล้วกันนะจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมเลยว่ามาที่นี่แล้วก็มาทำสัญญาให้สามีเขาเซ็นว่าสามีจะไม่เอาอะไรทรัพย์สินเงินทองจากเมืองไทยเลยป้องกันไว้ก่อน แต่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้อยู่แล้วลูกหลานมีสิทธิได้ ผมคิดว่าแฟร์ๆนะ FC แต่ว่าที่ประเทศไทยผมแนะนำว่า ให้เป็นของภรรยาผู้เดียว เพราะว่าเดี๋ยวลูกหลานก็จะมาเอาทรัพย์สินเงินทองจากเขามีทั้งเขาสู้มาด้วยกันนะครับผมเนาะประมาณนี้เดี๋ยวให้คุยนะครับผมสวัสดีครับผมไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ วันนี้ผมมาที่นี่แล้วก็เดินเรื่องให้สามีเซ็นเกี่ยวกับทางได้เอกสารเรียบร้อยว่าเขายืนยันว่าจะไม่เอาอะไรหรือญาติพี่น้องคือให้คุณหมดเลยที่ประเทศไทยโอเคไหมตอนนี้
ค่ะ โอเคค่ะ รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
ฮะอันนี้ก็คือป้องกันไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะตายเมื่อไหร่ใช่ไหมแล้วก็โอนมาให้ด้วยแต่เขาบอกว่าเขาไม่เอาเขาไม่เอาใช่ไหมแต่เขาตายไปเนี่ย มันมีปัญหาตอนหลังก็คือ โหติซาหรือว่าญาติพี่น้องเขาจะมาหาหมดเลยอันนี้คือปัญหาของพี่นะก็คือพี่ทำอยู่ตอนนี้อ่ะเมื่อสามีเสียชีวิตเนี่ยทุกคนเพ่นลูกญาติพี่น้องมีสิทธิ์ที่ได้เงินตัวนี้เขาจะบอกอ่ะฉันต้องการโรงแรมของเธอฉันต้องการตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะแล้วผมก็ถามสามีคนรู้ด้วย แล้วด้วยว่าเธอเต็มใจที่จะให้เขาไหมสามีบอกเต็มใจ จบเลยนะครับ อันนี้ผมก็ร่างขึ้นมาแล้วก็ให้สามีเซ็นเนาะอันนี้โอเคไหมครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
เนาะสบายใจเนาะ
สบายใจค่ะ
คือเงินไม่เข้าใครออกใครเพราะฉะนั้น FC ผมบอกไว้ก่อนว่าที่เราทำอย่างนี้คือป้องกันภรรยานะครับเพราะผมคุยกับภรรยาเรียบร้อยเขาภรรยาบอกว่ามันคือของครอบครัว แล้วก็ที่ดินก็คือของเขาด้วย แล้วก็สามีมาร่วมกันเขามาถ้าตายก็ตายที่นี่ด้วยกันก็เชิญคุณชัยมาที่นี่และทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันอนาคตของเขากับมีลูกมีอะไรต่างๆด้วยกันป้องกันที่นี่นะครับ แต่ว่าปัญหาคือญาติพี่น้องที่เมืองไทยที่ก็อยากได้อยู่นะครับผมเนาะโอเค เพราะเขามีลูกติดด้วยที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งคนก็เลยป้องกันไว้ เพราะว่าที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เราต้องมีการละเอียดก็คือว่าเราให้เขาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยเช่นบ้านอะไรต้องให้ลูกด้วยไม่ใช่ไม่ให้แต่ว่าเมืองไทยห้ามยุ่งเท่านั้นเองครับวันนี้ผมก็มาที่นี่แล้วก็มาเดินเรื่องให้นะครับ เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายครับโอเค ผมคิดว่าผมจบงานนะ วันนี้ผมมาที่นี่แล้ว ผมจะเดินทางไปต่อที่อื่นด้วยกันครับขอบคุณมากครับที่ใช้บริการครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ที่มาช่วยเดินเรื่องพินัยกรรมแล้วก็ทำสัญญาไว้ให้ค่ะ
ตอนนี้ก็คือว่าเราสบายใจแล้วนะ
ค่ะ สบายใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
ก็มีทางเรามีทนายนะครับ ทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศครับไม่ต้องกลัวนะครับผมเพื่อความสบายใจโอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ